อึ้งเลย น้องฑีฆายุ ลูกชายแอนนี่หายไปนาน หล่อคม โครงหน้าเป๊ะสุด ตั้งแต่น้องฑีฆายุเริ่มโตเป็นหนุ่ม ก็เริ่มมีโลกส่วนตัวของตัวเอง เวลาที่คุณแม่ยังสาวแอนนี่ บรูคจะถ่ายรูป โพสต์รูปแต่ละครั้งก็ต้องขอตลอด ซึ่งปัจจุบันน้องฑีฆายุโตเป็นหนุ่มวัย 13 ปี พัฒนาการเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะภาพล่าสุดที่แม่แอนโพสต์ผ่าน IG ส่วนตัว พร้อมกับระบุข้อความว่า เผลอถึงจะได้ถ่าย ขอถึงจะได้ลง ว้าวุ่นวัยรุ่นต่อนยอน โอ้โห ต้องบอกเลยว่าไม่เจอนานโตขึ้นมากๆเลยทีเดียว แถมความหล่อยังฉายแววอย่างเห็นได้ชัด และเริ่มมีไรหนวด เห็นชัดมากๆอีกด้วยนั่นเองค่ะ โดยต้องบอกเลยว่าน้องฑีฆายุเป็นอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคุณแม่แอนนี่ บรูคอย่างมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษที่น้องฑีฆายุเก่งมากๆ และมักจะพูดกับคุณแม่อยู่บ่อยครั้ง หรือภาษาอื่น ที่เคยขอคุณแม่เรียนพิเศษก็ทำได้ดีมากๆ โดยงานนี้ก็มีแฟนคลับมากมาย เข้ามาชื่นชม อาทิ เป็นหนุ่มแล้วหล่อด้วย ทั้งน่ารักด้วย เปลี่ยนไปมากหล่อมากค่ะ ใครเนี่ย เข้าใจแม่แอนดีเลย น่ารักมากค่ะคุณลูกแม่แอน มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โตเป็นหนุ่มค่ะ ไม่เห็นนานมาเจอวันนี้เป็นหนุ่มจริงๆแล้วเหรอนี่ ลูกชายหล่อมาก น้องโตเป็นหนุ่มหล่อมากๆเลย เด็กดีของแม่แอนเป็นหนุ่มแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วครับ โอ้ หลานตัวน้อยโตขึ้นขนาดนี้แล้ว โตเป็นหนุ่ม ไม่เห็นน้องนานมาก หล่อมากค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหล่อมากๆจริงๆ แถมตอนนี้ยังดูสูงและเท่มากๆอีกด้วย มั่นใจว่าในอนาคตถ้าชื่นชอบ วงการบันเทิงอาจจะได้เข้ามาโลดแล่นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะทั้งหล่อทั้งเท่แบบนี้ จะทำให้คุณแม่แอนนี่มีความสุขแน่นอน
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า